แต่นี่ระยะหลังๆก็มีคนหลายคนที่สอบถามเข้ามาที่พักผู้สูงอายุ Senior Living เนี่ยทำไมเขาไม่ขายกันล่ะ จะเป็นลักษณะของการให้เช่าทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวคำตอบก็คือการเข้าพักในที่พัก Senior Living เนี่ยเราไม่ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ การเข้าอยู่ใน Senior Living เนี่ยเราซื้อไลฟ์สไตล์ที่เราจะใช้ชีวิตต่อเนื่องไปอีก 20-25 ปี โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีบริการดูแลที่เหมาะสม มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม มีเพื่อนร่วมสังคมที่ดีตามที่ได้กล่าวไปแล้ว จึงไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาเงินก้อนใหญ่มาซื้ออสังหาในช่วงปลายชีวิตของเรา สู้เอาเงินที่เราเก็บไว้มาใช้ในการซื้อวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ได้เข้าอยู่อาศัยในสังคมที่ปลอดภัยและเหมาะสมสำหรับเราและมีคุณภาพชีวิตที่ดี นี่คือคำตอบของ Senior Living ค่ะ คนไทยเราจะคุ้นเคยกับการที่จะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นก็จะคุ้นเคยกับการที่จะต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ แต่เวลาที่เราสูงวัยแล้วเนี่ยข้อดีของการเช่าทำให้เราใช้เงินก้อนที่เล็กลง แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงกังวลว่าทรัพย์สินนั้นจะต้องไปตกเป็นทรัพย์สินให้กับลูกหลานอะไร เราใช้เงินก้อนนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ในชีวิตของเรา ใช้ชีวิตในที่ที่เหมาะสม อบอุ่น ปลอดภัย มีบุคลากรที่มีคุณภาพทางด้านสุขภาพและด้านกิจกรรมต่างๆทำให้ชีวิตของเราในช่วง 20-25 ปีสุดท้ายเนี่ยค่ะมีความสุขและมีคุณภาพอย่างแท้จริง